รถป๊าป๊าสีดำอ่ะ
มามีเก็บไปแล้วเหรอครับ ขอบ้าสีดำไปไหนอ่ะ อู้รองเท้าน่ารักจัง ใครซื้อให้น่ะ จับมือมา เราจับเองได้ อู้เก่งจังเลยลูก
เอ้า
อุ้ย หยิบมาค่ะ เก่ง
ผิดข้างเลยอ่ะ
ถูกแล้วค่ะลูกเก่งมากค่ะ ไหน อุ้ย เก่ง ใส่รองเท้าเก่งแล้วไปโรงเรียนได้แล้ว ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่ารองเท้าอะไรคะที่ยูใส่อะ
แหมงานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครไปสอนยูจินมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ป้ายิวหรือว่ายิวฉัตรมงคลเนี่ยได้มีการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิประหว่างที่น้องยูจินเนี่ยใส่รองเท้าบูทนะครับคุณผู้ชมก็มีการพูดคุยกันโอ้เรียกได้ว่าจำสีรถของคุณพ่อได้ด้วยต้นคลิปนะสำหรับน้องยูจินหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินไปใส่รองเท้าบูทสีชมพูคู่ใจนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยป้ายิวเองก็บอกว่าคำนี้เนี่ยไม่ได้สอนนะแล้วก็ไม่มีใครเคยสอนด้วยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับการเรียกรองเท้าบูทของน้องยูจินเนี่ยซึ่งน้องยูจินเนี่ยมีการเรียกอยู่คำหนึ่งไงคุณผู้ชมทำเอาพ่อยิวเนี่ยที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยถึงกับอึ้งเหมือนกันนะว่าเอ๊ะไปเอามาจากไหนใครเป็นคนสอนนั่นเองนะฮะกับคำว่ารองเท้าระวังนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งรองเท้าบูทของน้องยูจินเนี่ยเท่ากับรองเท้าระวังนะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่มีใครสอนด้วยนะฮะอันนี้คุณพ่อพูดไว้ท้ายคลิปเหมือนกันนะคุณผู้ชมหันไปถามพี่นกเนี่ยพี่นกก็บอกว่าไม่ได้สอนนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยน้องยูจินเนี่ยรู้มาจากไหนใครเป็นคนสอนแล้วครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าจากคลิปนี้ที่ออกไปปุ๊บเนี่ยแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูอย่างมากมายเลยนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ของน้องยูจินนั่นเองนะฮะซึ่งป้ายิวเองเนี่ยก็ได้มีการเขียนชื่อคลิปเอาไว้บอกว่าดูครับว่าน้องยูจินเนี่ยเรียกรองเท้าบูทว่าอะไรน่ารักนั่นเองเนี่ยก็คือรองเท้าระวังนั่นเองแหมคิดได้ยังไงนะฮะคุณผู้ชมหลายคนที่ดูคลิปน้องยูจินมาเนี่ยนะก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าน้องยูจินเนี่ยจะเรียกรองเท้าบูทว่ารองเท้าระวังนั่นเองโอ้โหไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนละนะฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับกับความน่ารักน่าเอ็นดูของยูจินเรียกรองเท้าบูทว่ารองเท้าระวังนั่นเองครับ
รถป๊าป๊าสีดำอ่ะ
มามีเก็บไปแล้วเหรอครับ ขอบ้าสีดำ ไปไหนอ่ะ อู้รองเท้าน่ารักจัง ใครซื้อให้น่ะ จับมือมา เราจับเองได้ อู้เก่งจังเลยลูก
เอ้า
อุ้ย หยิบมาค่ะ เก่ง
ผิดข้างเลยอ่ะ
ถูกแล้วค่ะลูกเก่งมากค่ะ ไหน อุ้ย เก่ง ใส่รองเท้าเก่งแล้วไปโรงเรียนได้แล้ว ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่ารองเท้าอะไรคะที่ยูใส่อะ
นะคะ
รองเท้าอะไรนะ
รองเท้าวาวัง
ฮะ
รองเท้าวาวังอันนี้รองเท้าวาวังยาก
รองเท้าระวัง
รองเท้าวาวังยาก
เก่งมากใครซื้อให้อ่ะลูก ใครซื้อให้คะ
วาวังยากนะป๊าป๊า
อ๋อแล้วระวังย่า ยังไม่ได้สอนนะ ทำไมดูมาจากไหน ใครซื้อให้คะป้านกเหรอ โอ้น่ารักจังเลย
ยากเลยมาเลย
รองเท้าระวัง เป็นดับซ้อนอยู่จีนนะว่ารองเท้าบูทเกินแต่ระวัง รองเท้าระวัง เก่งจังเลย
ป้าอยากไปเล่นสไลเดอร์